อ่านี่น้องน้องชายเนาะน้องชายเพิ่นต้อนรับมื้อนี้เพิ่นเอาหยังยอดข้าวมาต้อนรับนี่ <laughs> โอ้เพี้ยเนาะบ่แม่นขี้เด้เพี้ยขี้งัวอ่อนก็แม่นสบายดีน้องแขก
ขี้ใส่ก่อนแป๊บนึง
สบายดี
อันนี้เจ้าภาพเนาะเจ้าภาพงานบวชเพิ่นเป็นลูกสาว
กับบ้านคือ
สบายดี
ไอ้คอยหัวใจ
สบายดีน้องลำเงินเนาะอันนี้
ถ้า ถ้าน้องมา
กลับได้กลับได้
การ
ไปแว
บ้านของเฮาปีนี้
เปิด หน่อยหนึงแล้วก็สิกลับ
น้องลีถ้าน้อง
มื้อนี้ลมแฮงพี่น้อง
การ
เบิ่ง
ไปลองส่งพระด้วยกันอธิษฐานหากมันยืนยาวสาวน้องลีไกลบ้านไปเฮ็ดงานอยู่ที่เมืองไทย อย่าลืมคำสัญญาไว้สงกรานต์ปีใหม่ให้กลับบ้านเฮาย่านแต่น้องคนดี ลงแสงสีไปมีผู้บากาว
สบายดีพี่น้องเฮาหมดสู่ผู้สุคนเนาะตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านกลางเมืองไชบูลีแขวงสะหวันนะเขตเนาะคลิปนี้สิพาพี่น้องเฮามาเลาะมาเที่ยวงานบุญกองข้าวแล้วก็งานอ่างานบวชของอ่าพ่อของ เอฟ ซี ของบ่าวสอนเนาะอยู่ที่บ้านกลางเป็นงานใหญ่พอสมควรเนาะนี่ภายในงานอยู่สิมีร้านขายเครื่องขายสินค้าร้านสัตว์มักโป้งเนาะวางแสดงสินค้าเนาะ
คอยท่าหัวใจเววาถ้าน้องคนดีเดือนเมษายนเศร้าคอยท่าผู้สาวแฟนเก่าบ่มาเจ้าคงลืมแล้วบ่น้องลา
บรรยากาศบุญกองข้าวอยู่ที่บ้านกลางเมืองไชบูลีแขวงสะหวันนะเขต
เลยบ่ ดอก
ก็มีการบวชนาคพร้อมพี่น้อง
สีเหลือง
มีวงดนตรีเจนกีฬานำมาครบงาน
สวยบอกแก้วตาว่าอายเศร้าอีหล
ตอนนี้บ่าวสีอนมาแวลิ้นเฮือนน้องทราย
การ ให้ซ้ำสี
อยู่ที่บ้านกลางเนาะ
คอย
ก่อนที่จะไปแห่
บ่คืนบ้าน
แห่นาคแล้วก็แห่ต้นบุญกองข้าวอยู่ที่วัดสบายดีผู้บ่าว
ดี
อ่านี่น้องน้องชายเนาะน้องชายเพิ่นต้อนรับมื้อนี้เพิ่นเอาหยังยอดข้าวมาต้อนรับนี่ <laughs> บุญบ้านเนาะเออบุญบ้านกองบุญกองข้าว
วันนี้บุญหมานเลย เอามาทำให้
มีแต่ผู้บ่าวผู้สาวบ่มีนี่มีแต่ผู้บ่าวหล่อ นี่มีแต่ผู้บ่าวนี่เห็นบ่นี่
สวัสดีสวัสดี
อันนี้ก็น้องชายคนหนึ่งเนาะ
มาเที่ยวบุญบ้านกลาง
ขออนุญาตพี่น้องเนาะมื้อนี้มื้อบุญเอ่อจิบๆหน่อยนึงบ่หลายดอกลังหนึง
ล้างเบิดไปแล้วสี่ป่อง โอ้ใส่อันนี้เลยบ่เนี่ย
<laughs> จักหน่อย ประมาณบ่ายโมงจะไปแห่ต้นแห่นางอยู่วัด อันนี้ผู้บ่าวโสดบ่นี่ ผู้บ่าวโสดบ่
โทษร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ซื้อจังไดนี่
อ่าชื่อซูเปอร์แมน
ซื้อเปอร์เนาะเออบ่าวเปอร์ นี่เด้งโสดบ่นี่ โอ้ซื้อจังไดนี่ ซื้อจ้อยบ่าวจ้อยเนาะ นี่เด้
อันนี้ก็ซื้อลำเงินเนาะ
ลำเงินเนาะน้องชายของบ่าวเปอร์มีแต่คนรอทั้งนั้น
ฝากฝากช่อง YouTube ได้เด้อลำเงิน Channel เด้อ
อ่ะมีช่องอีกบ่นี่ โอ้สายใด
ใช่ครับทั่วไปเห็นคลิปทั่วไป
วิถีชีวิตเนาะอ่าสายทั่วไปคลิปหยังก็มีหมด
แม่น มีเบิดคลิปกินคลิปนั้นคลิปนี้มีเบิดเลย
โอเคโอเค เดี๋ยวจะเอาเอารูปขึ้นเนาะรูปซ่องขึ้น โอเคโอเค ลำเงิน
ลำเงิน Channel
เป็นภาษา
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษเนาะโอเคเอาฝาก
ฝากหน่อยเด้อ
ฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเนาะไปติดตามซ่องน้องชายเพิ่นเนี่ยอยู่ที่บ้านกลางเนาะเมืองไชบูลี
อันนี้ไหมสุ
ตอนนี้
แขวงสะหวันนะเขต
มันไม่เอา
ตอนนี้เฮ็ดหยังนี่พวกเจ้าพากันเฮ็ดหยังนี่ ป้าเล่นเกมว่าซั่น <laughs> คนละหน่วยเลยนี่โอ้ มีแต่นักแคสเกมทั้งนั้นนี่ คนละหน่วย น้องชายเพิ่นเฮ็ดก้อยซีนนี่ปอโต
เสียบคอยซีนสู้กิน ขี้มือล้วนๆอ่า
โอ้โหคักขนาดนี้
ยังท่าเพชรตัวนี้
คือสินัวขนาด ก้อยซีนงัวเนาะสุดยอด
ของแก้ม
นี่ก้อยซีนอาหารลาวแซ่บสุดในบรรดาอาหารนะ
เดี๋ยวเอาขี้ใส่ก่อนแป๊บนึง
โอ้ เพียเนาะบ่เป็นขี้เด้เพียขี้งัวอ่อนครับแม่น โอ
หอ้มตัว
ของแท้เลยบ่เนี่ย
ของแท้เลย บ่ได้คั่ว
บ่ได้ป่นบ่ได้ผสมหยังเนาะ
อ่าบ่ได้คั่วบ่ได้
สดๆเลย
บ่คั่วอีกอ๋อ
เดี๋ยวของ
บ่ต้มอีกเนาะ
รับรองว่าผู้ใดได้กินแล้วอมโปมือแล้วล่ะ
โอ้
อืม
อ่ะชิมดู
หมู
บ่พอบักเผ็ดผงเนาะ
กับเกลือ ได้ถุงยางห่อมือ แต่ว่าหาถุงยางบ่มี
แนวใดก็ได้
แล้วก็ใช้มือล้วนๆ เพราะว่าจิตใจเราก็สะอาดด้วยนะ <laughs> บ่จำเป็นต้องว่าให้มือสะอาดก็ได้
ตอนนี้กำลังจะไปวัดเนาะไปแห่ ไปแห่นาคแล้วก็แห่ต้น งานบุญกองข้าว ເພິ່ນແຫ່ ອ່າ ປະມານບ່າຍໂມງເນາະ. ບັນຍາກາດບຸນກອງເຂົ້າປະຈຳປີຢູ່ທີ່ບ້ານກາງພີ່ນ້ອງ. ນອກຈາກບຸນກອງ ເຂົ້າແລ້ວ ກໍຍັງ ມີ
ອ່າ ມື້ ນີ້ເປັນ ອາຈານຈັນທາ ອ່າ ຍາສິນເນາະ ຫຼື ວ່າຄູບາ ສິນເພິ່ ນມາ
ອ່າ ບວດ ນາກເນາະ ເຊິ່ງ ເປັນພໍ່ຂອງນ້ອງສາວຂອງບ່າວສອນເນາະ ໄປໂມ້ບຸນນຳເພິ່ນກ່ອນ.
ອ່າ ປະຈຳຢູ່ວັດ
มันยืนมันยืนเด้อป้าเด้อ สาธุ
ຕອນນີ້ກຳລັງຈະກະກຽມແຫ່ ຕອນນີ້ກຳລັງຈະແຫ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ແຫ່ຕົ້ນແຫ່ກອງບຸນເນາະ ແຫ່ນາກພ້ອມກັນເລີຍເນາະ.
สาธุ โอ้โนโนโน อาสา
แห่อ้อมหอแจกสามรอบ หลังจากนั้นก็จะมีการบวชนาค แห่ครบสามรอบแล้วตอนนี้เพิ่นกำลังจะขึ้นพัทธสีมาเนาะ บ่แม่นอ่าแห่นาคก็แม่นแต่ว่าตอนนี้นาคเพิ่นบวชเป็นสามเณรก่อนเนาะพี่น้อง
เขาคือการ วายทำหัวไฟเป็น รถแห่แล้วขายผู้ห้า อ่าเชิญเนาะผู้ใดจะมาโมทนา อ่าสมทบทุนเนาะชาวพระแจกรับใหม่เฮาแล้วก็เชิญ
สัมภาษณ์เพิ่นเลยสัมภาษณ์เพิ่นเลย สบายดีน้องแขก
สบายดี
อันนี้เจ้าภาพเนาะเจ้าภาพงานบวช ซึ่งเป็นลูกสาว พ่อเจ้านะบวชเนาะ บวชเลยดิ โอ้ เพิ่นเป็นเจ้าภาพในงาน ตอนนี้พิธีแห่ แห่ต้นแห่นาคก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะ ตอนนี้ก็กำลังจะ อุปสมบท เป็นพระภิกขุ นี่คือน้องแขกเนาะเป็นเจ้าภาพงานบวช งานบวชพ่อเจ้าเนาะ โอ้เพิ่นสิบวชบ้าบ่ล่ะบวชเลยเนี่ย บวชเลยเนาะเพิ่นก็ อายุหลายเนาะ
เป็นปีแล้ววันนี้ละบวชพระ
อ๋อ ตะกี้เราบวชเป็นจัว บวชเป็นจัวได้พรรษาหนึ่ง บัดนี้เราบวชเป็นพระเลย
แนมกองได้เนาะ
อื ม เพิ่นเราสิบวชเลยเนาะหรือว่า ถ้าเพิ่นอยู่บ่ได้ซะ ซิก <laughs> ลองมึงก่อนเนาะน่าจะได้ดอกผู้เฒ่า เพิ่นก็บ่ได้อันนั้นหยังหลายละเพิ่นปล่อยวางแล้วเนาะ ก็เลยบัดนี้เจ้าอยู่นำไผบาดนี้ พ่อก็บวชละ
อยู่ผู้เดียว
อยู่กับลูก <laughs> อ๋อเนาะ
หาคนมาอยู่นำหาคนมาอยู่นำ
บ่ยังโสดบ่นี่
โสด
ยังโสด <laughs> สาวบ้านกลาง มื้อละใส่บาตรเนาะ
ใส่บาตร
ใส่บาตรถือว่าสำเร็จพิธี ตั้งบุญอยู่วัดเนาะ
แม่น
ตั้งบุญอยู่วัดแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดพร้อมบุญกองข้าวเลย บุญใหญ่ประจำปีของบ้าน สบายดี
สบายดีเนาะ
สบายดีน้องลำเงินเนาะอันนี้เป็นน้องลำเงินผู้บ่าวหล่ออยู่
อยู่บ้านกลางเมืองไชบูลีแขวงสะหวันนะเขตเนาะ
บ้านกลางเมืองไชบูลีแขวงสะหวันนะเขตเนาะหล่ออีหลีเลยนี่ยังโสดบ่นี่
ยังโสด
โอ้คนหล่อยังบ่มีแฟนเสยเนาะหรือว่ามีคนล้มแล้วบ่
ยังยังบ่มี
มีอยู่แต่ว่าบ่แม่นแฟนเป็นตัวเป็นตนเนาะ
แม่นยังบ่แม่นแฟน
ไปเรื่อยๆเนาะ
ลมไปซื่อ
โอ้น้องน้องชายอันนี้น้องชายน้องลำเงินเนาะ
มื้อนี้ก็มาก็มาพบไอ้สอนเนาะเพิ่นมาลิ้นมาเที่ยวงานอยู่บ้านมาถ่าย
เจ้า
YouTube เนาะก็เลยมาเห็นเพิ่นแล้วก็
มาบุญเนาะ
แม่น
อ๋อมาบุญอันของเข้าเนาะบุญของเข้าเนาะแล้วก็งานบวชงานบวชของคนในบ้านนี่แหละในบ้านกลางนี่แหละของลุงเจ้า
ยินดีที่ได้รู้จัก แม่นของลุง แม่นลุง
โอ้ลุงของลุงเนาะก็เลยมาพ้อกับน้องชายมื้อนี้ก็ดีใจนะ
อันนี้ก็มาแล้วในพวกเราโตโมทนาอีกแล้วเนาะ
มารู้จักกับเพิ่นเนาะ เจ้าก็เฮ็ด YouTube บ่
เฮ็ด
เฮ็ดคือกันเนาะช่องจังใดชื่อช่องจังใด
แม่ออกกระป๊อกบอก
ซื้อลำเงิน Channel เนาะก็
เออ
ฝากให้ไปติดตามให้เด้อ
กะปิเนาะเอ อ
ตอนนี้กับผู้ติดตามก็ประมาณห้าร้อยกว่าๆคนเนี่ย
เออกะปิมีปัจจัยเยอะ
ลำเงิน Channel เฮา
ห้าสิบพันกี
เฮาเคยแนะนำเทื่อนึงอยู่เฮือนเนาะแม่นบ่ <laughs>
แม่นแม่น
ทองต้นหนึ่งต้
ตอนอยู่เฮือน ตอนกินข้าว
ก็อยากฝากให้ทุกคนไปติดตามแน่เนาะเพราะว่าอยากให้มันฮอตพันพัน sub เนาะ
นพวกเราโตโมทนา อ่าสมทบทุนสร้างเอาแจ้งหลัง
อยากให้ผ่านไวๆ
แม่น
ใหม่เอา
<laughs> พอสิ
ให้พัน
เนาะ
พอสิได้มีกำลังใจเนาะ
อาสา ธุไป
โดยโดยโดย
เพื่อจะได้มีกันกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ
สุขขอเป็นกองกุศลอันประเสริฐขอเจ้าลำเลิศกว่าท่าทั้ง
โดยแต่ว่าเจ้ามักด้านนี้เนาะ
แม่นมากร้านนี้
หลาย เงินเป็นที่เป็นนอกอะไรเดียวกันสองเป็นคอยอุปถัมภ์กากรรม
ตอนนี้เรียนจบแล้วบ่หรือว่ายังกำลังศึกษาอยู่
กำลังศึกษาอยู่
สุมากากรรม
อยู่ไสเนาะ
ขอให้นักผลพันพานเมื่อภายข้างหน้าได้
อยู่มหาวิทยาลัยสะหวันนะเขต
มขเนาะโอ
เป็นสันฟ้าพานิพา
แม่นบ่
้
น
เรียนสายใดเนี่ย
พันสิ่งพันทานนี่จงน้ำบ่อยไหลจงไฟ
สื่อสารมวลชน
ว้าเข้ากันเลยกับเฮ็ด
บ่อยไหมจงสดินธรณีช่วยคำ
สื่อ สังคมออนไลน์เข้ากันเลยเนี่ย
คนใช้น้ำพญานาคช่วยชูเด้อ
เนาะสุดยอดเลย
เรียนปีสี่
ตั้งแต่นี้ต่อไปให้มีผู้ฟังยอมหัวผู้เดียว
ปีสี่ปีสุดท้ายแล้วเนาะ
แม่น
ปริญญาตรี
ซ้าย ผู้รับมาขอให้ผู้ลงมาขอปันผู้มาประทานแล้วประสงค์คนเออตั้งแต่นี้ไปให้มีอายุวันโนสุข
เนาะโอ้ขอบใจน้องหลายๆเนาะ ฝากพี่น้องเขาเข้าไปติดตามรับชมนี่เด้อให้กำลังใจน้องชายเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังทำพิธี
เกี่ยวกับเรื่องเข้าเรื่องน้ำเขาเดี๋ยวน้ำเป็นยังไง
อุปสมบท
เออลงมาไปแล้วบ่
อยู่ภายในสิม
เออผู้ที่ประทานลงมาเอาลงมาเด้อเข้า
ตอนนี้พิธีอุปสมบท เป็นพระภิกขุก็สำเร็จเสร็จสิ้นเนาะครูบาอาจารย์เพิ่นกำลัง ลงมาจากพัทธสิมมาเนาะอันนี้เป็นประเพณีลาวเนาะหลังจากที่เพิ่นบวชแล้วก็เพิ่นก็สิมีการเอิ้นว่าจั่งใดป้อนปัจจัยเนาะหรือว่าเพิ่นจะให้อันพระสงฆ์เขาเจ้าอันเหยียบแผ่เบี้ยง เพื่อเป็นสิริมงคลพี่น้องเอ้ยเป็นประเพณีลาวเฮาเนาะ อยู่บ่อนอื่นอาจจะบ่มี แต่ว่าอยู่ทางประเทศลาวหั้นมีเนาะแบบนี้
บ่ได้เอากระเป๋ามาให้เหยียบบ่ พ่อเขาได้เมื่อกี้นี่โต้นโต้นตึงตึงว่ะ มันแปรแห้งฮะ เออแล้วจากนั้นแป้งเอาไม่เอาเลย
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย ฝุ่นใส่ข่าวเพิ่นว่าปุ๋ยอินทรีย์บักฝุ่น
อ่า มันจะรับราชาว่า
แล้วแล้วบัดนี้เนาะ
มันเรียบร้อยแล้วก็
สำเร็จเสร็จสิ้น
อ่าขึ้นมาเขาแจ้งเด้อไม่ออกเด้
ยังท่ามื้ออื่น
อมาฟัง
ใส่บาตร
สูตรฟังเทศเด้อพระจึง
ถ่ายเลย
สูตรมงคลมาเด้อ
อ๋อต่อไปแม่นยังสูตร
เออ ไม่ออกนะ
สูตรมงคลหรือสูตรปริตามงคลเนาะ
เนาะ ไม่ออกพอออกก็ขึ้นมาฟังเทศเด้
มื้ออื่นตอนเช้าใส่บาตรหยาดน้ำแล้วก็เป็นอันว่าจบพิธี
อ เออมาฟัง เพิ่นสูตรเพิ่นเทศเนาะ มาฟังธรรมเทศนา
มีการถวายกองข้าวน้ำเนาะมื้ออื่นนี่เพราะว่าเป็นบุญกองข้าว
เออ อ่าของพระสงฆ์เพิ่นที่มาไปคักแล้วก็จะยากเนาะ
ต่อไปก็มีเป็นการสูตรปริตามงคลแล้วก็มีการฟังเทศน์
อาจารย์ขอเชิญเลยเด้อ
กลับได้กลับได้ ไปแวะ
ไปไหน
เปิด หน่อยหนึงแล้วก็สิกลับ
เอ้า บ่อยู่อั่นลิ้นบุญกันบ่
มันมันค่ำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์ฮัลโหลฮัลโหล
เอ้า ค้างคือค้างแล้ว
ย้านเมื่อบ่ได้ ย้าน
ยานหยัง
เอ้าเจ้าไปยินเห็นข่าวบ่ใน Facebook อะ
แล้วก็นอนอยู่เฮือนมันนะ
โอ้ยบ่ได้ต้องได้เมื่อเนาะ เมื่อเด้อมื้อหน้าสิมาลิ้นนำใหม่มายามใหม่เด้อ
โอเคจ้ะ เออ
บรรยากาศ บุญกองข้าวอยู่ที่บ้านกลางเนาะมื้อแลงก็มีการครบงาน ตามประเพณีเนาะ โอ้มีฮอดมันเผาพี่น้องเนี่ย มันเผาก็มี เดี๋ยวบ่าวสอนสิพาพี่น้องไปเบิ่งเขื่อน เขื่อนเก็บน้ำหรือว่าอ่างเก็บน้ำอยู่ที่บ้านกลางแล้วก็สิปิดคลิปเนาะ เฮือนอยู่ไสใกล้ๆนี่บ่ ย่างเอาบ่ อ๋อขี้ฝุ่นโดยโดยโดย นี่บ่าวสอนฮอดเขื่อน เก็บน้ำหรือว่าอ่างเก็บน้ำบ้านกลางแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่ขนาดเลยเนาะ มื้อนี้ลมแรงพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งน้ำเป็นคลื่นเป็นฟองเนาะ อยู่แคมป์ อ่างเก็บน้ำเขาเจ้าตึกสะดุ้งเนาะ บรรยากาศดีขนาดพี่น้องเอ้ย อยู่ข้างอ่างเก็บน้ำก็สิมีงัวเลี้ยงหญ้าอยู่ บรรยากาศบ้านนาเฮา ทางลมนี่เป็นทุ่งนาพี่น้องเอ้ยเป็นทุ่งนาแซงเขาเจ้าเฮ็ดนาแซงเลย เฮ็ดนาได้สองฤดู ทั้งนาปีแล้วก็นาแซง เพราะว่าอ่างเก็บน้ำบ่อนี้เป็นอ่างเก็บน้ำไว้ใช้ ไว้ใช้เอาไว้ใช้นาเวลาเฮ็ดนาแซงหรือว่าปลูกพืชผักต่างๆอะนะพี่น้องเอ้ย ทุ่งนากว้างยาวสุดสายหูสายตาเลยเนาะ เป็นอ่างเก็บน้ำอยู่ที่บ้านกลางพี่น้องเอ้ยเมืองไชบูลี ใกล้กับบ้านสีไข่ใกล้กับบ้านเวิร์นต้นแห่นั่นแหละ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาฮอนี้มาสอนกับสิขอปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะ โอกาสหน้าพบกันใหม่พี่น้องเอ้ย สบายดี